สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลพิจิกธนูอ่ามาพบกับคลิปพิเศษ ดาวพระเสาร์ย้ายราศี ยี่สิบสาม สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันย้ายไปแล้วแหละนะ นะเราก็เพิ่งจะมาคุยกันเนาะอืม ก็ มาดูกันนะว่าย้ายรอบนี้มันเป็นยังไงคือดาวพระเสาร์ย้ายรอบนี้มันย้ายแบบผิดปกติ มันถอยหลังนะนี่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะหลายๆเรื่องนะถึงแม้บางครั้งก็จะเดินภพที่ดีหน่อยแต่ว่า ด้วยความที่ดาวมันเดินผิดปกติอาจจะต้องมีสิ่งที่ไม่คาดหวังเกิดขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะทีนี้มันจะเกิดเกี่ยวกับเรื่องไหน นะก็ให้เรามาดูนะก็ อย่างราศีตุลเนาะอ่าตอนนี้เราคลิปนี้มันเป็นตุลพิจิกธนูใช่ไหมก็มาดูตุลก่อนอ่ะมาดูตุล อ่า ดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาว เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรหนึ่งสองสามสี่อ่ะเจ้าเรือนพันธุ <laughs> ตัวหนังสือมันเล็กมากนะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุเนาะพันธุหมายถึงครอบครัวบ้านช่องต่างๆนะแล้วก็วงตระกูลนะวงศาคณาญาติวงตระกูลโคตรเง่าต่างๆของเรานะทีเนี้ย เป็น <coughs> ดาวเจ้าเรือนเกี่ยวกับพันธุเนี่ย พอก่อนหน้านี้ มันเดินเดินหน้านะเสิร์ชนะเข้าไปอยู่ในภพอริแล้วก็ส่วนมากเขาจะมีปัญหา เกี่ยวบางทีก็มีปัญหากับคนในบ้านหรือคนในบ้านมีปัญหากันเองเออเราก็จะมีเรื่องให้เราปวดหัวต้องคอยแก้อะไรประมาณนั้นนะนะ แล้วก็หรือว่าคนที่มีธุรกิจ เกี่ยวกับกรุงสูงกรุงศรีอาจจะค่อนข้างมีปัญหาเดี๋ยวนี้ถอยหลังกลับมาละถอยหลังมาอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยนะปุตตะหมายถึงการลงทุนเริ่มต้นใหม่ อ่าการความคิดสร้างสรรค์ลูกหลานบริวารต่างๆนะความว่าปุตตะเนี่ยนะพอมาอยู่ภพตรงนี้ได้คู่มิตรสนับสนุนอย่างดาวเจ้าเรือนเขาเองเป็นเกษตรอยู่เนี่ยก็คือดาวพระราหูเนาะเสาราหูเป็นคู่มิตรใหญ่สนับสนุนในเรื่องของการเสี่ยงโชค โชคลาภจังหวะโอกาสเกี่ยวกับการสนับสนุนของผู้มีอำนาจนะ เกี่ยวกับสีเทาๆหรือบางทีเกี่ยวกับ วงวงการทหารก็ได้นะเพราะว่าราหูนี่จะเกี่ยวกับทหารเนาะเอออันเนี้ย จะเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วก็ถ้าเราเป็นคนทั่วไปไม่มีคนพวกนี้สนับสนุนก็คือจะมีคนช่วยสนับสนุนเรานะเออแล้วก็มีเกณฑ์แห่งการลงทุนอะไรใหม่ๆอาจจะสังเกตว่าตุลอ่ะ อาจจะอยากเปิดกิจการอะไรใหม่ๆในช่วงนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ นั่นแหละ ก็ ที่โดดเด่นอย่างอย่างที่บอกนะที่โดดเด่นสำหรับตุลมันก็เกี่ยวกับเรื่องของการ การเสี่ยงโชคการลงทุนอันนี้เด่นมากนะเออใครที่แบบว่า เออจ้องจ้องอยู่ว่าอยากจะลงทุนนู่นนี่นั่นลองลองลองหาข้อมูลแน่นๆเดี๋ยวช่วงนี้นะเพราะว่าดาวพฤหัสเองก็สวยพฤหัสอยู่ภพที่เก้า อันอยู่ภพสุภะนะภพแห่งความสำเร็จ ชื่อเสียงต่างๆนะเป็นช่วงจังหวะที่ตุลน่ะ จะจะได้ลงทุนทำอะไรได้ทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำและมันดันมีโอกาสสำเร็จสูงมีคนช่วยเหลือสนับสนุนทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งดาวพฤหัสและฝั่งดาวพระราหูและดาวพระเสาร์ที่ดาวพระเสาร์ที่มันถอยกลับมารอบนี้นะแต่ทีนี้ด้วยความที่แบบดาวพระเสาร์ที่เกิดจากมันเป็นเรือนพันธุนั่นอาจจะหมายถึงว่าคนในครอบครัวให้การสนับสนุนและไปก่อให้เกิดเป็นความสำเร็จก็ได้นะสำหรับ ชาวตุลนะ หรือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านอสังหาอ่าอันนี้ก็โดดเด่น นะหรือคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้นะเพราะว่าออนไลน์เดี๋ยวนี้คืออาจจะทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้านก็ก็เด่น เออก็โดดเด่นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้เนาะ แต่ทีเนี้ย พอเราดูหลายๆมุมแล้วเนี่ยไอสิ่งที่ตุลจะต้องระวังเนี่ยคือโชคลาภต่างๆเวลามันได้ขึ้นมาเนี่ยให้ให้ให้ทำบุญด้วยนะอืมแล้วก็เพราะว่า ลาภต่างๆที่มันมาจากถ้าสมมติมันเป็นลาภใหญ่ก้อนใหญ่เนี่ยมันเป็นดาวบาปเคราะห์เนาะและมีโอกาสได้สูงสำเร็จสูงจะลงทุนจะทำอะไรเนี่ยชาวตุลจะได้ลงทุนจะได้ทำ จากเล็งๆมาหลายปีแล้วเงี้ยไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำสักทีช่วงนี้จะมีโอกาสนะแล้วก็สำเร็จมีคนสนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่คนไม่มีตังค์บางทีมีคนออก ออกทุนให้อ่ะเออหรือว่าคน อ่าที่เล็งไว้ไม่มีตังค์ก็ลองไปขอ สินเชื่อดูมีโอกาสได้สูงเนาะ สำหรับตุลก็เป็นเรื่องที่ดีๆนะบุตรหลานบริวารที่มีอยู่ก็ บางคนที่แบบเอออาจจะดื้อแต่ว่าก็จะจะสร้างเหมือนความชื่นชุ่ม ชุ่มชื่นหัวใจให้อ่ะเหมือนสร้างความสำเร็จสร้างความแบบ ดีใจสร้างความสำเร็จเขาเรียกว่าอะไรสร้าง สร้างความแบบเหมือน เราเราภูมิใจเออสร้างความภูมิใจให้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคือถ้าเราเป็นพ่อแม่เงี้ยแล้วลูกเราอ่ะจะสร้างความภาคภูมิใจให้ในช่วงนี้ นะ นั่นแหละสำหรับชาวตุลเนาะ ก็ มาดู พิจิกอ่ะ พิจิกเป็นไงล่ะทีนี้พิจิกเนี่ยจริงๆมันเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเองเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงมุมมรณะเนาะอาจจะคิดได้มีมันจะดีกับคนที่ได้ติดต่อกับต่างประเทศแต่ถ้าอย่างอื่นนะอย่างเนี้ยดาวพฤหัสมาอยู่มุมเนี้ยคุณต้องระวังเรื่องสุขภาพของตัวเองและผู้หลักผู้ใหญ่นะชาวพิจิกนะต้องระวังสุดฤทธิ์เลยใช้ชีวิตต้องให้ระมัดระวังอืมหลายๆเรื่องเลยนะคะการจะทำอะไรต่างๆคิดให้รอบคอบนะมันมีโอกาสที่จะแบบมีความผิดพลาดสูงนะแล้วก็พอดาวพระราหูเข้ามาอยู่กับพระพฤหัสเอ้ยดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์ที่ย้ายรอบมาเนี่ย มาประกบกับดาวพระราหูที่เป็นเกษตรตั้งรับอยู่ตรงลายในภพพันธุนะ พิจิกเองมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ได้ย้ายที่อยู่หรือมีเกณฑ์ได้ ได้ซ่อมบ้านนะพระราหูเวลาไปอยู่ในภพที่สี่ส่วนมากจะได้ซ่อมบ้านซ่อม ซ่อมบ้านซ่อมช่อง <laughs> เออหรือบางทีก็อาจจะซื้อบ้านใหม่ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับพิจิกนะ แต่ฝากพิจิกนะด้วยความที่ว่าตอนพระรหัสย้ายเราไม่ได้ทำคลิปอาจจะต้องเตือนนิดนึงนะการใช้ชีวิตต่างๆสำหรับพิจิกเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังอย่างสูงแต่พิจิกอย่าอย่ากังวลไปเป็นราศีที่โชคดีเหมือนกันนะพระรหัสเข้ามรณะได้ไม่นานเดี๋ยวมันจะเสิร์ชมันจะเดินเร็วในช่วงสองตุลาจนถึงยี่สิบสามธันวาช่วงนี้ก็พยายามหน่อยนะพยายามระมัดระวังการใช้ชีวิตหน่อยพอมันเข้าไป อ่าพอมันย้ายมันเดินเร็วเสิร์ชเข้าไปในช่วงสองตุลาถึงที่ยี่สิบสามธันวาสำหรับปีนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในภพสุภะ สุภะความสำเร็จความดีงามสิ่งต่างๆเนาะสำหรับดาวพฤหัสอยู่ในภพที่เก้านี่ดีมากแล้วมันได้ได้เป็นมาตรฐานมหาอุด แต่ช่วงเนี้ยพิจิกอาจต้องระมัดระวัง นะแล้วก็ ในบ้านในในบ้านช่องเราต่างๆก็หมั่นตรวจสอบแล้วกันมันมีอะไรเสียหายอย่าให้มันเสียหายเยอะ เพราะว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีดาวสนับสนุนอย่างเจ็ดแปดเนี่ยคนในบ้านเราจะคอยสนับสนุนให้ในเรื่องของโอกาสต่างๆเนี่ยก็ก็จริงแต่ว่าบ้านก็อาจจะมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่หลบมุมอยู่อันนี้ต้องต้องดูแลคนในบ้านด้วยนะ แต่สิ่งหนึ่งที่พิจิกจะได้ในช่วงนี้ก็คือคนในครอบครัวจะคอยให้ จะคอยส่งแรงสนับสนุนนะถ้าเกิดเราติดขัดเรื่องการเงินการทองเนี่ยในช่วงนี้ก็จะได้การสนับสนุนจากคนในบ้านคนในครอบครัวนะอันนี้เป็นสิ่งที่พิจิกจะเจอในช่วงนี้อ่าเป็นเป็นเป็นราศีที่ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะอืมมาดูธนูกันอ่า ธนูเป็นอีกราศีหนึ่งที่โชคดีมากเมื่อดาวพระเสาร์ ถอยมาประกบดาวพระราหูในรอบนี้พระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของของธนูนะ อ่าพอมาประกบกับดาวพระราหูเนี่ยมีโชคมีลาภเรื่องการเงินการทองการเงินการทองจะคล่องขึ้นจากติดติดขัดขัดเงี้ยอืมแล้วมันเวลาได้รับเข้ามาในช่วงนี้ไม่น้อยนะ แต่ทีนี้มันจะต้องดูด้วยว่าไอ้ไอ้ที่เราจะได้รับเนี่ยเราได้ทำงานหลายอย่างยัง <laughs> บางคนก็ทำงานอย่างเดียวงานประจำมันก็ได้แค่ประจำนะเออมันจะดีสำหรับคนที่ทำงานเหมือนเจ้าของกิจการนะออเดอร์ออเดอร์ก็จะเยอะในช่วงนี้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนที่ทำงานสองอย่างสามอย่างมีค่า หรือว่าเป็นเซลล์อย่างเงี้ยมีค่าคอมมิชชั่นมิชชั่นเงี้ยอันนี้พวกเนี้ยจะดีเขาจะมีมีเงินเข้ามาหลายทางอาจจะโดดเด่นหน่อยในเรื่องการเงินการทองนะเพราะดาวการเงินเข้ามาได้รับการสนับสนุนจากคู่มิตรใหญ่เขานะทีเนี้ย มันไม่ได้ว่าอยู่อยู่นั่งอยู่กับที่แล้วได้เงินเพราะว่าดาวการเงินไม่ได้เป็นเกษตรดาวการเงินไปอยู่ในภพสหชะหมายถึงว่าต้องเดินทางต้องเคลื่อนที่ออกจากบ้าน นะต้องติดต่อสื่อสารกับคนอื่นเข้าสังคมนะได้ connection พวกนี้จะทำให้เรามีรายได้ ใหญ่ๆพวกนี้เข้ามานะแต่ทีเนี้ยด้วยเป็นบาปเคราะห์อาจจะต้องทำใจหน่อย คู่มิตรก็จริงนะมีการสนับสนุนแนะนำจากคนสนับสนุนก็จริงแต่ว่าอาจจะ มันอาจจะได้ไม่เต็มร้อยอ่ะเพราะด้วยเป็นบาปเคราะห์เนาะ แล้วก็ดาวตัวเองก็เป็นประอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ก็ยังดีเพราะว่าถ้ามันได้มันไม่ได้แบบเงินก้อนเล็กอ่ะเออสำหรับคนที่แบบเป็นงานอิสระหรืองานที่มันรายได้ได้ไม่มีเพดานเนี่ย เป็นช่วงที่สร้างรายได้ ก้อนใหญ่เนาะ มีสูญเสียเป็นค่า ค่าธรรมเนียมค่าอะไรบ้างค่าแนะนำอะไรบ้างก็จ่ายจ่ายไปมันอย่าไปคิดมากอาจจะถูกเอาเปรียบบ้างเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรแล้วก็เตือนนิดนึงพอเพราะด้วย สิ่งที่จะได้มาจากบาปเคราะห์อย่างดาวพระเสาร์กับราหูเนี่ย ให้ทำบุญนะเวลาได้เงินก้อนใหญ่แล้วอย่าลืมมีเกณฑ์แห่งการเสี่ยงโชคการลงทุนการ การที่จะไปหยิบจับอะไรต่างๆชาวธนูค่อนข้างคึกคักเรื่องการเงินทำตัวให้คึกคักนะไม่ใช่แบบอพอเราพูดว่าจะได้เงี้ยแล้วก็อยู่นิ่งๆให้ให้ลาภมันลอยมาหาเราอ่ะมันอาจจะไม่ใช่นะเพราะว่าด้วยความที่ว่าดาวมันไม่ได้อยู่เป็นเกษตรหรือว่ามันไม่ได้มาอยู่ตรงเป็นคู่มิตรสนับสนุนตรงที่มุมของราศีเรานะมันไปอยู่อีกอีกข้างหน้าไงมันเป็นเขาเรียกว่าโยกหน้านะในภพสาชะต้องเดินออกไปเอา เดินออกไปคว้าหามันนะตั้งเป้าหมายดาวว่าชาวธนูเนี่ย สัญลักษณ์เขาเป็นคนโก่งคันธนูถูกไหมเพราะเราโก่งคันอย่างเดียวเราไม่ยิงเนี่ยเราไม่มีเป้าให้มันยิงอ่ะ มันก็ไม่มีสำเร็จอ่ะอืมมันไม่รู้จะสำเร็จยังไงเหมือนกันเนาะก็ทีนี้ เราก็ตั้งเป้าดีๆนะตั้งมั่นอย่าวอกแวกนะคะเพราะว่าพระเสาร์อยู่ตรงภพสาจะโยกถึงตัวเองบางทีมันทำให้เรา กระตุ้นให้เราคิดลบได้ด้วยอยากเก็บตัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันจะขัดแย้งอ่ะ ลาภจะต้องออกไปหาต้องพบสังคมต้องอะไรเงี้ยแต่ดาวพระเสาร์ดาวพระราหูบางทีมันก็เป็นดาวโลกส่วนตัว อันนี้เราต้องพยายาม นะให้กำลังใจตัวเองขับเคลื่อนตัวเองออกไปหาลาภ นะเพื่อจะได้จับเงินก้อนใหญ่กับเขาด้วยมันมีโอกาสรวยนะชาวธนูในรอบนี้นะอืมอ่าโอเค สำหรับ สามราศี คือราศีตุลพิจิกธนูในรอบนี้ในคลิปนี้เนาะ ก็ คงจะจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้านะอันนี้เป็นเป็นคลิปพิเศษให้รู้เป็นเรื่องแค่ว่าดาวพระเสาร์อย่างเดียวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาลงในเรื่องของ ดาวประจำดวงประจำเดือนอะไรก็ว่าไปนะคะโอเค ขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดเนาะขอบพระคุณมากสวัสดีค่ะ